สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่อยากหย่า สาวคุกเข่าขอร้องสามี ไม่อยากหย่าทำคนเห็นใจ พอรู้เหตุผลกลับลำแทบไม่ทัน เมื่อเร็วๆนี้คู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง ในมณฑลเหอเป่ยของจีน ได้สร้างความตกตะลึงให้ผู้คน เมื่อพวกเขายื้อยุดกันอยู่หน้าศาลฝ่ายหญิงถึงขั้นลงไปนั่งกับพื้น และกอดขาฝ่ายชายแน่นทำหลายคนเห็นใจฝ่ายหญิง แต่เมื่อทราบความจริง ผู้คนก็พากันเห็นใจฝ่ายชายทันที ตามรายงานชายหญิงคู่นี้มีชื่อว่านายเป่ยและนางหลาน ทั้งคู่รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เขาเป็นคนเก่ง ส่วนเธอก็หน้าตาดี จึงดูเหมาะสมกันมาก ทั้งคู่ออกเดทกันไม่กี่ปี ก็ตกลงแต่งงานกัน หลังจากแต่งงานเขามีหน้าที่การงานมั่นคงทำให้เธอตัดสินใจเป็นแม่บ้านดูแลสามี ทั้งนี้ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เมื่อเห็นว่าสามีเดินทางไปทำธุรกิจบ่อยๆ เธอรู้สึกเหงาและเศร้าใจ จึงเริ่มหาเล่นอินเทอร์เน็ต เพื่อหาเพื่อนทางไลน์ไว้คุยปรับทุกข์คลายเหงา มีครั้งหนึ่งนายเป่ยกลับมาจากทำงาน และพบว่าภรรยากำลังคุยโทรศัพท์ เธอมีท่าทีตื่นตระหนก และรีบวางสายทันที เมื่อถามว่ากำลังคุยกับใคร เธอก็ตอบเพียงว่าเพื่อน และรีบเปลี่ยนเรื่องทันที ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานายเป่ยค่อนข้างระแวงภรรยา เขาเคยแอบเช็คโทรศัพท์ของนางหลาน ระหว่างที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่ เขาพบว่าเธอมักจะส่งข้อความและแชทกับชายหนุ่มทางออนไลน์คำพูดคำจาอ่อนหวานและไพเราะ ทำให้ทั้งคู่เริ่มทะเลาะกัน เธอรีบขอโทษและสัญญาว่าจะไม่ทำเช่นนี้อีก ซึ่งเขายอมให้อภัย อย่างไรก็ตามวันหนึ่งนายเป่ยกลับบ้านเร็วกว่าปกติ ทันทีที่เขาเปิดประตูเข้าไป เขาได้พบกับชายแปลกหน้า นางหลานพยายามอธิบาย แต่มันไม่เป็นผล เขาไม่ต้องการฟังคำอธิบายใด ๆ เพราะเขาเคยให้โอกาสเธอแล้ว เขาจึงตัดสินใจเด็ดขาด ยื่นเรื่องฟ้องหย่าเธอทันที เมื่อไปถึงศาลนางหลานรู้สึกเสียใจมาก เธอคุกเข่าอ้อนวอนนายเป่ย ขอร้องให้เขายกโทษให้เธอ แต่เนื่องจากเธอทำลายความไว้ใจของเขาไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงตะโกนบอกเธอว่าไปหาคนอื่นซะ จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในศาลเพื่อดำเนินการหย่าทันที ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ